บอย พิษณุเปิดตัวลูกสาวแล้วค่ะ ลูกสาวในวัย 17 ปี เตรียมส่งเรียนต่ออเมริกา ต้องบอกว่าสำหรับหนุ่มบอยเองนะคะ ล่าสุดเปิดตัวลูกสาวสวยมาก บอย พิษณุเผยคลิปเปิดตัวลูกสาวป้าน้องชีต้าตามคำขอ โดยบอยบอกว่ามีคนถามว่าชีต้าคือใคร ให้มาทำความรู้จักกับลูกสาวหน่อยกับคลิปก่อนหน้านี้ กินหมูกระทะกับส้ม ซึ่งเป็นแม่บ้านกับแม่และชีต้า คนที่มาคอมเมนต์ถามพี่บอยว่ามีลูกแล้วหรอ ถามว่าสรุปมีลูกไหมบอยบอกว่ามีลูกแล้ว พร้อมเปิดตัวชีต้าแต่งหน้ามาเต็มแบบพร้อมบอกเลยค่ะ บอยมาว่าเด็กๆเนี่ยชอบไปหยิบเครื่องสำอางมาก็จะถูกป้าห้ามตลอด เวลาที่แบบว่ามันยังแบบนี้เนี่ยมันยังไม่ถึงเวลาแต่ก็แอบตลอดเลยนะชีต้าตอนนี้ก็อายุ 17 ปีแล้วบอยเล่าว่าเอาไว้แบบชีต้ามาเลี้ยงตั้งแต่รับชีต้ามาเนี่ยตั้งแต่อายุ 3 ขวบแล้วแหละ ก่อนหน้านั้นก็ไปไปมามาคือเป็นลูกของลูกพี่ลูกน้องเป็นลูกของบอม เราอยากมีหลานมีลูกก็เลยเอาชีต้ามาเลี้ยงเหมือนลูกจริงๆเลยก็รักเหมือนลูกนะ ถือได้ว่าเป็นลูกเลยแหละเลี้ยงมาตั้งแต่ 3 ขวบตอนนี้ 17 แล้วดูแลเขาทุกอย่าง เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเราทั้งหมด ส่งเขาเรียนส่วนใหญ่เนี่ยเขาอยู่กับย่า เรียกบอยว่าป๊าถามว่าดุไหมชีต้าบอกว่าดุพร้อมย้อนเหตุการณ์เพราะว่าหนูเนี่ยหนีออกจากบ้านตอนป.3 ป.4 โดนกักบริเวณไม่ให้ไปปั่นจักรยานกับเพื่อนหนูเลยหนีออกจากบ้านย่าเป็นคนกักบริเวณถามว่าย่ากับป๊าใครดุกว่ากันชิต้าบอกว่าคือจริงๆไม่มีใครดุแต่หนูกลัวเสียงป๊าเสียงดังหนูก็เลยกลัว ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่หนุ่มบอยได้ออกมาเปิดเผยค่ะ